สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับ ดี ไอ วาย เกษตรยุคใหม่นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมมาแยกบอนสีนะครับผมนี่นะครับบอนสีที่เราขุดออกมานะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมเราก็ใช้น้ำล้างนะครับผมหรือว่าใช้น้ำฉีดนะครับผมให้มันมีแต่รากแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นสไตล์ของผมนะครับผมผมก็จะแยกบอนสีแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็ทำการผ่าออกนะครับผมให้เราสังเกตดูว่า หัวบอนสีของเรานะครับมีหน่อหรือเปล่านะครับผมเล็กๆนะครับผมนี่นะครับ ผมก็จะแยกหัวออกมาปลูกแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมให้เรา นี่นะครับทาด้วยปูนขาวนะครับผม ฆ่าเชื้อนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ปูนขาวเราก็จะแข็งๆหน่อยนะครับผมผมก็จะ นี่นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ละลายปูนขาวนะครับผมให้มันละเอียดนะครับผม เราก็จะใช้ทาลงไปที่หัวของบอนสีนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมเพื่อทำการ ฆ่าเชื้อนะครับผม ส่วนนี้เราก็จะเอาลงไปในกระถางเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมก็จะได้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ นำลงไปปลูกเลยนะครับผม นี่นะครับ พันธุ์นี้ก็จะเป็นฮกหลงนะครับใบยังไม่ค่อยสวยนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับเนื่องจากเขามีเชื้อราติดนะครับ จากนั้นเราก็ใช้น้ำรดนะครับ โอเคครับ นี่นะครับผมหัวของบอนสีนะครับผมพันฮกหลงนะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็จะนำปูนขาวนะครับ เทลงไปในน้ำนะครับผมแล้วก็ ให้ปูนขาวนะครับผมละลายในน้ำนะครับเพื่อว่าเราจะมาแยกบอนสีนะครับผมนี่นะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นหน่อไหมครับ จะเป็นหน่อเล็กๆนะครับผม ให้เราทำการผ่าเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมก็จะได้ต้นหนึ่งนะครับผมผมไม่เอารากออกนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับหน่อของเขานะครับ นี่นะครับผมหน่อของเขาจะเป็นสีขาวๆนะครับเพื่อนๆครับผม ก็จะ เอาวางไว้ลงไปในน้ำปูนนะครับ จากนั้นนะครับผมให้เราหาหน่ออีกนะครับผมนี่นะครับผม เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ ก็จะทำการผ่าหน่อออกมาเลยนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับ จากนั้นให้เราหาหน่ออีกนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับผมเป็นหน่อสีขาวๆนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับเราก็ได้ สี่ต้นนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับผมก็ไม่เอาเยอะนะครับผมบางคนอาจจะ ผ่าถ้าหัวไม่ขีดนะครับผมแต่ของผมนี่ผ่าใหญ่หน่อยนิดนึงนะครับผมกลัวหัวมันเน่านะครับ นี่นะครับผม โอเคครับผมจากนั้นนะครับ เราก็จะไปอบด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการต่อไปนะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็จะมา ขอแบ่งดินนิดหน่อยนะครับผม <laughs> นี่นะครับผมไม่ได้เตรียมดินไว้นะครับผมก็จะมาเอาดินที่มันเป็นแกลบดำนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับ ใช้ได้เฉพาะแกลบดำนะครับเพื่อนๆครับผมที่เราจะมาอบต้นบอนสีนะครับผมให้ต้นบอนสีของเรางอกขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการต่อไปครับ นี่ก็จะเป็นหัวบอนสีที่เราผ่าไว้นะครับเพื่อนๆครับผม จากนั้นนะครับ นี่นะครับผมเราก็จะวางลงไปในแกลบนะครับผมที่เราเตรียมไว้นะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมวางลงไปแบบนี้นะครับผมให้หงายหน่อมันขึ้นมานะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นหน่อไหมครับ นี่ครับผมเราก็จะวางลงไปในแกลบดำนะครับผม นี่นะครับ ก็จะใส่ให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนรากไหนเน่านะครับผมให้เราดึงออกนะครับผมเหลือไว้แต่รากขาวๆนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ โอเคนี่นะครับผมจากนั้นนะครับผมให้เราใช้แกลบดำกลบอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมเราก็จะใช้แกลบดำนะครับผมกลบอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงเราไปปิดฝาด้วยกันเลยนะครับให้เราบีบดินให้มันแน่นนิดนึงนะครับ วิธีแยกหัวบอนสีนะครับผมผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าแกลบคนไหนนะครับผมที่ไม่ได้ชุ่มนะครับผมก็รดน้ำหน่อยนะครับผมแต่ว่าแกลบของผมนะครับมันชุ่มอยู่แล้วนะครับผมชุ่มไปด้วยน้ำเนาะผมก็จะรดน้ำนิดเดียวนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ รดนิดเดียวนะครับผมไม่ต้องรดเยอะนะครับ โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการปิดฝานะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ ปิดฝาให้สนิทนะครับ โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับวิธีแยกหัวบอนสีนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับผมอีกสักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าหัวบอนสีของผมที่แยกไว้นะครับมันจะออกหน่อจริงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชม อากาศหนาวแล้วนะครับก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นนกกระทานะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับผมก็จะอนุบาลบอนสีไว้นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆชอบลายไหนสีไหนนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับ ก็จะมีหลายพันธุ์นะครับผมเจ้าคุณเดนมาร์กก็มีนะครับ นี่กาแฟครับผมบอนสีกาแฟนะครับฮกหลงอีเหนาก็มีนะครับเพื่อนๆครับผมนี่นะครับ